เสริมสวย เสริมสวยให้คุณนายเรา
เอาหวีผมหวีผม
อ่า คุณแม่พี่ผมพี่ผม เสริมสวยให้คุณนายนะคะ เราก็ทำไม่ทันเราไม่ได้หวีผมเลยเนี่ย คุณนายก็รีบจะตื่นจะตื่นจะลุกจะลุก ผู้ช่วยก็เลยไม่ได้หวีผมเลยวันนี้ ไม่ได้ทาแป้งเลยหนูอ่ะไม่ได้หวีผมเลย ทำอะไรไม่ทัน ไปกวาดไปเที่ยวข้างหลังแมวก็ตายพอแมว
หืม
แมวก็ตายเหม็นโอบึ้งบึ้ง
ได้ไหน
โอ้ย พวกน่ะข้างหลังอ่ะเตาไฟมัน
ไม่ไม่ไปยืนน่ะ
มันไปตายใต้ชั้นวางของพวกน่ะก็ลากลากออกมา ทำความสะอาดเหม็นโอบึ้งบึ้ง
อื ม เมียวน้อยอ่ะ
เออ ลูกแมวน่ะ
อืม
ไปตายชั้นวางของพวกน่ะลากออกมาเดี๋ยวนี้ยังเยะไม่แล้วนะกับเขาก็ได้เยะนะบ้านก็ได้ถูนะ ชั่วโมงเดียวทำได้สามอย่างคุณน่ะ
อืม มันได้เยอะกัน
ถูบ้านเพียว
มัน มันไปขำในอก
มันเป็นอย่างเฮาหูกับเขา มันเกิดมามันบอกกินอาหารเม็ดอ่ะมันจะกินแต่ข้าว คลุกปลาอย่างเดียวอ่ะ มันเลยยอม
เจอไปลักกินแป๊บหนังตรงเดียเป็นไปเนาะ
อืมบ่ฮู้
อืม
พูดเพิ่นบ่อยู่ไปว่าเพิ่นได้เพิ่นบ่อยู่
อืม
มันจะกินแต่ข้าวคลุกปลาอย่างเดียวอาหารเม็ดมันบ่กินมันเลยยอมกะลองกะเลง ลูกแมวน่ะ กับข้าวก็ต้องทำ เสร็จแล้วกับข้าว ชั่วโมงเดียวทำสามอย่างคุณน่ะโอ้ เก่งไหม เก่งไหมชั่วโมงเดียวทำได้สามอย่างเนี่ย อ่า ทำอาหารเสริมให้ยายอีกต่างหากชั่วโมงเดียวน่ะทำได้สี่อย่างพุ่นน่ะ ข้างสองเตาพร้อมกันน่ะ
มันลูกแล้วก็แก่
ลุกแล้วลุกแล้ว ข้างสองเตาพร้อมกันน่ะ เตาหนึ่งเยะกับข้าวอีกเตาหนึ่งต้มฟักทองกับไข่กับอันเนี้ย มันฝรั่งอ่ะต้มสองเตาแล้วก็ ต้มไว้ก็มาถูบ้านเนี่ยมาถูข้างหลังเนี่ยถูเสร็จแล้วก็ ลากชั้นออกมาลากชั้นออกมาเพโยชั้นอีก ท่านมาทำอันน่ะมันเหม็นมันตายแมวมันตาย
ไม่ได้เกิดได้แรงสูงนี่อย่างว่า
โอ้ยมันมีแต่แมวตัวแม่มันไม่ได้ไปทำหมัน
แนวลายน่ะ
เออท้องอีกแล้วนะท้องอีกแล้วนะ เออไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครช่วยจับไปทำหมัน ท้องอีกแล้วน่ะ เออ อันที่เกิดก็เกิดอันที่ตายก็ตาย ไม่มีใครมาช่วยเราทำ เอาไปทำหมันอ่ะ ไล่เขาโกงเขาบอกเข้า เอาอาหารล่อเขาโกงอ่ะมันฉลาดเรื่องหยังมันบ่เข้าเด้อ
ยังมา
แมวอ่ะล่อเขาโกงอ่ะเออเรียกล่อเขาโกงจะฉีดยาให้มันเนี่ยมันบ่เข้าเด้อ
แมว
โอ้มันฉลาดเรื่องหยังกันเนี่ย ได้ยาวัคซีน ฉีดวัคซีนให้แก้วมาฉีดวัคซีนจ้างให้แก้วห้าสิบบาทเท่าไหร่ หาโต๊ะก็ห้าสิบอ่ะจ้างมันฉีดยาให้อ่ะ มีใครมาช่วยเลย เจ้ามันก็บ่ได้สน พี่น้อง เสริมสวยให้คุณนายค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหวีผมไปทาแป้งแล้วเสร็จแล้วก็ หันหน้ามาหันหน้ามายังมาแล้วเด้อคุณนายเออคุณนายอยู่นิ่มๆ คุณนายแม่อยู่นิ่มๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ผู้ช่วยก็ตาไม่ดีเนี่ยเห็นไหมผู้ช่วยอ่ะ หกสิบกว่าแล้วก็ตาไม่ดีเนี่ยพี่น้องเอ้ย คนเฒ่าดูแลคนเฒ่าเนี่ย คนหกสิบดูแลคนเก้าสิบห่างกันสามสิบปีพี่น้อง เอากินเลย กินอาหารเสริม ยังมาแล้วนะ อาหารหม้ออาหารยังไม่ได้ปรุง ไปปรุงอาหารอาหารยังไม่ได้แล้วยังไม่ได้ปรุงต้ม ให้มันเปื่อยๆก่อน เอามือออกมือออกแม่เอามือออก
เติมยัง
ต้มหมูเค็ม
อืม
เออ ต้มพะโล้พี่น้องคุณแม่ไม่กินพะโล้บอกต้มหมูเค็ม จุหัวหน่อยคุณดอย ต้มพะโล้ อ้าวเร็วสดสด
อืม
อืม หนูก็ไปเก็บผ้าหนูนี่ไก่มันซักผ้ามันมีที่ตากหนูก็ไปเก็บผ้าหนูนะเดี๋ยวเนี่ย
ผ่าตา
อืม
แต่ว่าไปไก่อะผ่าใส่เครื่อง
อืม ของหนูยังไม่แห้งแต่หนูก็ต้องเก็บลบให้มัน
อืม
หนูก็ต้องไหลของหนูออกของมันก็ต้องเอาไปใส่มันเดี๋ยวนี้กำลังปั่นของมันอยู่ เนี่ยเห็นไหม
อืม
หนูซักเมื่อวานนี้มันมีฝนมันบ่แห้งซักเมื่อวานตอนบ่ายสองบ่ายสาม เพิ่มพลัง เพิ่มพลังเออนอนเมื่อคืนนอนหลับหัวตกหมอนกับฝันทุกทีนอนมาได้ฝันพี่น้อง ฝันอะไรยังพี่บ่าวพี่บ่าวง้อ ล้างก่อน ล้างก่อน เอา ปั่นวันนี้ปั่นมะกล้วยกาเดี๋ยวจะปั่นมะกล้วยกาเอาแต่น้ำมันกองเอาแต่น้ำมัน ขี้บออกอีกอะกินมะกล้วยกา ขี้บอกก็บ่ต้องโก ปั่นมาเต้าให้กินสดมาเต้าสองแก้วพี่น้องขี้ออกจัดไว้ ไปนั่นกินมาอันยังน่ะ สับปะรดบ่กินน่ะมากินน่ะนั่นน่ะยังก็ แตงโมปั่นแก้วนึงคนละแก้วอันเด้อออกจัดดีนะโผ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 เด้อ อ้าวกินเลยเดี๋ยวไปเปิดดูข่าวน้ำท่วมกันเด้อ ข่าวน้ำท่วม
เธอเนี่ยทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเพียงลำพังนะครับก็เลยสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นโจรทั้งนั้นนะโดยภาพกล้องวงจรปิดภายในร้านขายเครื่องประดับนะอยู่ในตลาดแห่งหนึ่งที่ตำบลบางโฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อนะครับ เ, เวลาบ่ายโมงครึ่งเนี่ยจับภาพหญิงสาวคนหนึ่งทำทีเป็นลูกค้านะ มาเลือกซื้อสินค้าภายในร้านพนักงานร้านก็นำเอาสร้อยนาคสามเส้น เขาบอกว่ามูลค่าสามเส้นที่ว่าเนี่ยประมาณสี่หมื่นนะฮะมาให้ดู จังหวะนั้นนะเธอก็ฉกสามเส้นที่ว่าเนี่ยวิ่งหลบหนีไปนะครับ ทางพนักงานก็
เริ่มเปิดเจอกันเดียว
ขอความช่วยเหลือ
ยังไม่ได้ออกไปยังไม่เปิดเธอฝนมันตก
ตามจับได้นะครับพร้อม
เอาไปนะ
ฝนมันตกฝนมันตกอย่าฟังเปิดไปทางใดคุณแม่
เงินทองจะได้ไหลเข้ามา
มันก็ถึงไหลทุกเดือนอยู่แล้วอ่ะมันก็ถึงไหลทุกเดือนอยู่ดู
อืม ที่ใจปอ
อืม
ลูกบ้านเจ้า
อืม
เปิดประตู
อืม
เปิดบ้านเปิดนี่
อืม
เงินทองจะได้ไหลเข้าม
อืม
เอาพี่เห็นน้อยอยู่
อืม
เอ่อทีเข้าไปขอดูสร้อยคอนาค
อ่ะ
สบโอกาสก็วิ่งคว้าเลยนะสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะเธอบอกว่ามีหนี้อยู่หกหมื่น
ยากนั่นแหละ
ก็เนี่ยอยากจะได้
โลกเก้าโลกสิบนะเนาะ
เออไปไหนเออ
เออ
ตั้งใจว่าจะเอาสร้อยนาค
สาวเอ้าโลกเก้าโลกสิบน้ำพอกินไหมเนี่ยบ่พอจะไปเอามาให้ใหม่ เอากินไปก่อนอมเดียวนี่กินไปก่อน อืม พี่น้องอ้าววันแล้วก็ไปไปไปพี่น้องเอ้ย อืม